ค่ะเราจะกลับไปติดตามความคืบหน้าของคดีกันก่อนนะคะแน่นอนในขณะนี้สังคมประณามไปยังกลุ่มตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปภาพกับการกระทำที่เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าดูท่าทีของตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งก็น่าสนใจค่ะเป็นกลุ่มเพื่อนข้าราชการตำรวจเป็นกลุ่มเพื่อนของหนึ่งในผู้ต้องหาวันนี้นำเงินไป 400,000 บาทพยายามจะยื่นขอประกันตัวหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจนะคะถึงแม้เจ้าหน้าที่จะขอคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลเหตุผลสำคัญก็คือพวกเขาเชื่อว่าเพื่อนตำรวจที่เป็นผู้ต้องหาคนนี้จำยอมต้องทำผิดเพราะผู้บังคับบัญชาสั่งค่ะ พนักงานสอบสวนนำตัวตำรวจทั้ง 5 นายซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฆาตกรรมนายจิรพงษ์ธนพัฒน์ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมไปฝากขังต่อศาลจังหวัดนครสวรรค์เมื่อช่วงเช้านะคะ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลเพราะเกรงว่าจะออกมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน เพื่อนตำรวจนำหลักทรัพย์เป็นเงินสด 400,000 บาทไปยื่นขอประกันตัวดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งติดต่อขอมอบตัวในพื้นที่เขตติดต่อจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ เพื่อนตำรวจบอกว่าดาบวิสุทธิ์จำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาเชื่อว่าไม่มีเจตนาต้องการจะให้ผู้ต้องหาเสียชีวิตและยังขอให้อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ออกมามอบตัวค่ะ
ไม่ว่าใครอยู่จุดนั้น ถึงผมเนี่ยถ้าเกิดวันนั้นไม่อยู่จุดนั้นผมก็ต้องโดนอ่ะ ใช่ไหมคือไม่ทำอะไรไม่ถูกอ่ะใช่ไหมล่ะคนที่มีอำนาจสูงสุด ในที่นี้นะเขาทำแต่ถามว่าบางทีเขาก็เจตนาจะให้เสียชีวิตไหมผมว่าไม่หรอกไม่มีใครอยากให้เสียชีวิตหรอกเสียชีวิตมาก็ปัญหา108นะครับถูกไหมครับ ตำรวจอะเขาก็ทำแค่เพื่อ ให้ได้ผลงานบรรลุผล
มีรายงานนะคะว่าในขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนก็ได้หลักฐานสำคัญคือถุงพลาสติกและถุงดำที่ใช้ในการก่อเหตุ ท่ามกลางกระแสข่าวว่าตำรวจน่าจะทราบจุดที่อุปกรณ์ทั้งหมดถูกนำไปทิ้งซึ่งก็มีรายงานว่าอยู่ภายในพื้นที่สภ.นั่นเองนะคะเพื่อนของผู้ต้องหาเมื่อสักครู่ยังเสนอให้ทุบบ้านกาแฟซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุทิ้งนะคะโดยมองว่างานสอบสวนควรจะเกิดขึ้นภายในอาคารสำนักงาน ตอนนี้หลายจังหวัดชายแดนภาคเหนือเจ้าหน้าที่วางแผนจับกุมผู้ต้องหาร่วมกันนะคะ หลังจากมีกระแสข่าวว่า2คนพยายามจะหลบหนีออกนอกประเทศ ที่จังหวัดตากเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ ด้าน จุดตรวจในถนนสายเมืองตากแม่สอดสายเมืองตากอำเภอบ้านตากและอำเภอแม่ระมาดซึ่งจะเป็นพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาก็ขอความร่วมมือผู้ขับขี่รถยนต์ให้ลดกระจกลงตรวจค้นอย่างละเอียด แล้วกำชับให้ทุกด่านใช้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเป็นหลักฐานด้วยนะคะ เช่นเดียวกับด่านพรมแดนถาวรห้วยโกนในตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้คนเข้าออกได้ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด -19 แต่ก็เฝ้าระวังช่องทางธรรมชาติค่ะซึ่งมีพรมแดนระยะทางกว่า 200 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่ตม.ประสานไปยังฝ่ายปกครองทหารพรานตำรวจให้ตรวจเข้มและกำชับไปยังประชาชนตามแนวชายแดนให้ช่วยกันสอดส่องและให้ข้อมูลกับทางราชการค่ะ